เขาจำได้ฮะเขาเห็นฮะเป็นอีกท่านหนึ่งแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะรอรับยาอยู่เดี๋ยวเขาคงให้ปากคำกับทางตำรวจนะครับ
แพทย์ระบุมาว่ามีบาดแผลตรงไหนบ้างครับ
ก็มีตรงหน้าผากมีตรงเนี้ยฮะหน้าผากนะครับแล้วก็ทางด้านแก้มทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ตรวจการได้ยินก็มีฟกช้ำมีตรงกรามนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตอนมีเลือดกำเดาออกนิดนึงนะฮะตอนที่ทางด้านจมูกด้านขวานะฮะตอนที่ลุกขึ้นมาได้แล้วครับเป็นอย่างนั้น
กำเดาออกแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนี้เราอาจารย์จะดำเนินการอะไรต่อ
ก็คง ก็เดี๋ยวมีตำรวจจะมาสอบปากคำครับก็คงแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วก็คงปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปครับคงเป็นอย่างนั้นครับ
ให้ไปเองใช่ไหมคือจะไปแจ้งความเองใช่ไหมคะ
เข้าใจว่าทางตำรวจมาที่คณะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่คณะนิติศาสตร์เห็นเขารออยู่อะครับ พอดีทางเข้าใจทางโรงพยาบาลเขาออกใบรับรองเรื่องการตรวจร่างกายให้ นะครับครับผม
ก็คือเรื่องส่วนตัวไม่มีก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของครูนิติราษฎร์
ใช่ก็คงมันก็คงเรื่องนี้ครับมันไม่มีเรื่องอื่นนะเพราะว่า แต่จริงๆตอนที่คนที่เขามาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาพูดผมได้ยินประมาณว่าเขาบอกว่ามารอตั้งนานตั้งแต่เช้าแล้วอะไรเงี้ยแต่พูดไม่สุภาพนะฮะ ว่ารอตั้งแต่เช้าแล้ว
ครูมารอตั้งแต่เช้า
อะไรประมาณนั้นนะครับครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนเห็นคนร้ายสองคนนี้มา ดักรออะไรอย่างนี้ไหมบ้างไหมฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ทราบเหมือนกัน
แต่วันนี้เขาพูดมาเองว่าเขารอมา
เขามารอตั้งแต่เช้าใช่ใช่
ก่อนหน้านี้มีลางว่าจะมีคนตามอะไรหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
ก็ไม่มีครับผมก็ใช้ชีวิตปกติฮะเพราะว่าก็เป็นอาจารย์ก็มาสอนหนังสือก็กลับบ้านก็เป็นอย่างนี้ฮะชีวิตอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้ ครับ
เจาะจงได้ไหมว่ากลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มเสื้อแดงที่มาทำร้าย
เป็นเสื้อแดง ไม่ผมไม่ทราบนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็น
แดงเสื้อเหลือง แดง
ใครเสื้อเหลืองเสื้อแดงไม่คงไม่เราคงไม่ทราบอะเพราะว่าผมก็ไม่เห็นว่าเป็นใครอะครับครับ
เอาเป็นว่าหลังจากนี้เรา ในฐานะที่เคลื่อนไหวกรณีการแก้ไขกฎหมายนะครับ
ครับมาตรา 112
จะมีการ พิจารณา แนวทางการดำเนินการเปลี่ยนรูปแบบอะไรการดำเนินการเพราะว่ามันก็อันตรายกับตัวอาจารย์เองด้วย
ผมคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะว่ากระบวนการในการล่ารายชื่อเนี่ยฮะรวบรวมรายชื่อเพื่อเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรานี้ เป็นเรื่องของครก.112ดำเนินการต่อไปนะฮะจนได้รายชื่อครบแล้วก็ยื่นไปที่สภา ก็คงเป็นไปตามนั้นนะฮะ ครับ
ในกลุ่มคณะนิติราษฎร์ของอาจารย์มีประสานเข้ามายังไงบ้างไหมฮะ
ครับ ก็ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้คุยกันนะเราก็คือที่เราคิดจะทำก็คือคงจะพยายามทำรัฐธรรมนูญนะฮะทำร่างรัฐธรรมนูญที่เราคิดว่าดีเป็นรัฐธรรมนูญในอุดมคติของประเทศเรานะแล้วก็คงเสนอความเห็นต่อสาธารณะนะฮะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีอำนาจอะไรก็แค่เสนอความเห็นคือที่ทำไปทั้งหมดมันก็เป็นแค่การเสนอความคิดเห็นเท่านั้นเองนะฮะ
จะเคลื่อนไหวต่อไปยังไง
ครับ
อาจารย์หนักใจไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันกลายเป็นความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของอาจารย์เอง
ก็คงมีบ้างนะฮะก็เป็นธรรมดาใครโดนแบบนี้ก็คงมีบ้างนะครับเป็นอย่างนั้น ครับ
กลัวไหมครับ จากนี้ กลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายอะไรอีกไหมครับ
คือ จะเรียกว่ายังไงฮะก็คือผมก็ไม่จะเรียกว่ากลัวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้คือผมก็คงใช้ชีวิตเป็นปกติอะฮะเพราะว่ามันก็ต้องทำงานถูกไหมฮะ ก็ต้องทำงานก็ต้องสอนหนังสือก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
แล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่คณะเป็นสอนอไหนมา
ใช่เดี๋ยวกลับไปที่คณะ น่าจะเป็นชนะสงครามนะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นสถานีที่ใกล้ที่สุดนะครับครับผม
นี่ก็เป็นเสียงของอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะนิติราษฎร์ที่ออกมาแถลงข่าวภายหลังจากที่ถูกทำร้ายครับ